วันนี้วันที่เจ็ด ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่เราตั้งใจฟังธรรมะ พูดถึงว่าธรรมะ ธรรมะนั้นก็จะมีเรื่องของ กุศลธรรม อกุศลธรรมก็ได้ก็เป็นธรรมะ ธรรมะจะเป็นธรรมกลางเป็นธรรมกลางกลาง ธรรมะฝ่ายบุญฝ่ายบาป ฝ่ายบุญก็ย่อมนำความสุขมาให้ ฝ่ายบาปก็ย่อมจะนำความทุกข์มาให้กับจิตใจ เราก็ต้องมาฝึก ธรรมชาติธรรมชาติของใจ มันจะไหลไปสู่ในอารมณ์ ที่ยินดียินร้ายมันจะตกต่ำ อยู่เสมอ นี่เราจะทำอย่างไร ในเบื้องต้นเนี่ยพระพุทธเจ้าก็สอนเรา ฝึกจิตนะว่ามีสติ ความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัว นี่เป็นหลัก ที่เราจะรู้เราจะเห็นเนี่ย มีสติแล้วมีปัญญา แต่ถ้าตาเราเห็นโลกนี่ อายตนะ กระทบกัน ทำไมใจเราถึงต้องไปยินดีด้วย และยินร้ายนะ ทำไมใจเราไม่มองเห็น สิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง เป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ภาษาเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ตัวตนก็เกิดขึ้นเมื่อนั้น ไม่มีเลยที่ว่ามันจะไม่มีตัวตน ถ้าเราไม่ฝึกไม่หัด เห็นได้ว่าผู้ที่ท่านมีบารมีเต็มแล้วนั่นแหละ ตอนนี้จะมาเข้าใจ เห็นถึงความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตน เรียกว่าเห็นธรรม หรือสูงสุดก็บรรลุธรรม ก็เกิดขึ้นจาก บุญที่สร้างไปแล้วแต่ปางก่อน มีศรัทธามีวิริยะมีความเพียร มีสติสมาธิมีปัญญามาพร้อมแล้ว อดีตชาติทั้งหลายเป็นเหตุเป็นปัจจัยนั่นแหละ ปัจจุบันก็เป็นผลเกิดขึ้นมา แต่ผู้ที่สร้างบารมีมาน้อย ปัญญาก็ไม่เกิด เกิดแต่ความหลงก็เป็นเหตุให้ทุกข์เกิดไป แต่ก็ไม่ใช่ว่า จะเป็นสิ่งที่ผิดไปร้อยเปอร์เซ็นต์ ความยินดีความยินร้ายนั้นก็เป็นธรรมดาของคนเราอยู่ในโลกเนี่ย ก็เป็นอย่างนี้ แต่พระเจ้าก็ได้สอนตั้งแต่เริ่มต้นให้เรา มีศีลธรรมนี่แหละ มีความเสียสละ ยันทานบารมีนี่จะเป็นหนึ่งใน บารมีสิบประการ ที่พระพุทธเจ้าต้องสร้างให้เต็ม แม้แต่จะเห็นธรรมะนั้นนะ เริ่มต้นพระพุทธเจ้าก็สอนเรื่องของทานนะ การให้การเสียสละ อันนี้ก่อนเหมือนกัน การทำทานอย่างเดียวนี่จะไปถึงนิพพานได้ไหม จะเป็นทางลัดสู่พระนิพพานไหม จะมีทางอื่นหรือเปล่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเทศโปรด ตามระดับ เทศสอนท่านพระยสะ กุลบุตร บทของเศรษฐีเมือง พาราณสีก็สอนตามระดับ สอนเรื่องทาน การให้การเสียสละ ทานภายนอกทานภายใน ทานภายในก็คืออภัยทาน มันจะถอนความเจ็บใจออกไปได้ ทานภายนอกเป็นการละซึ่ง ความตนีทีเหนียวความยึดถือในทรัพย์ของเรา มาทรัพย์ของเราได้มาแล้ว เราก็อยากจะเก็บเอาไว้ แต่ผู้ที่ฉลาดก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนทรัพย์นั้น ซึ่งเป็นวัตถุที่ใช้กันในโลกให้เป็น ความดีเป็นบุญกุศลอยู่กับใจ เพราะว่า เราไม่สามารถ แบกเอาทรัพย์อะไรจากโลกนี้ไปได้ไปในภพข้างหน้า แต่ผู้ฉลาดก็เปลี่ยน จากทรัพย์หยาบๆให้เป็นทรัพย์ที่ละเอียด ที่เรียกว่าบุญ เรียกว่ากุศล แม้ว่าสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงเสวย เป็นชาวนาชาวไร่เนี่ยนะ พระองค์สร้างบารมีพระองค์ก็รู้จักที่จะ แบ่งทรัพย์ เอาสร้างความดีไว้ ทรัพย์ส่วนหนึ่งก็เลี้ยงชีวิตเลี้ยงครอบครัว มาทำทุนเก็บเอาไว้ยามป่วยไข้สงเคราะห์ญาติ อีกส่วนหนึ่งก็มาทำความดี เป็นบุญกุศล เราไม่ใช่ว่าจะทำทั้งหมดไป ไม่ใช่เป็นการ ทำบุญที่จะหวังบุญจริงๆจนไม่เข้าใจ ว่าทำบุญลึกซึ้งนั้นก็เป็นไปเพื่อละความโลภนั่นเอง เมื่อเราทำบุญเป็นประจำเสมอ ใจก็เบิกบาน ก็จะมีศีลอยู่ในตัวว่าเราก็ไม่ต้องการทรัพย์ของคนอื่นมาเป็นของเราเห็นไหม เราไม่ต้องการฆ่า ชีวิตเบียดเบียนคนอื่นมาเป็นของเราเพื่อได้มาซึ่งเงิน เมื่อเราไม่ต้องการแล้วมันก็ละความโลภโกรธลงไปในตัว ไม่ทำลาย ความสุขใจของคนอื่น อยู่ในศีลในธรรม ไม่หลอกลวงใครเพื่อที่จะได้มา ซึ่งความสุขของเรา หรือไม่ทำลายความสุขของเราที่มีอยู่ ที่มีสติอยู่ อย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นทานบารมีที่เราทำกรรมดีที่สร้าง ทุกอย่าง อย่างบุญเกิดขึ้นจากการให้ทานรักษาศีลภาวนาการฟังธรรมการสวดมนต์นั่งสมาธิยิ่งได้บุญมากเลย นั้นผู้ที่ทำบุญทำทานอย่างเดียว ใจยังไม่มีปัญญาก็ยังเป็นทุกข์มากอยู่ มันยังไม่มีศีล ผู้ที่มีศีลแล้วแล้วก็ทำบุญด้วย จิตใจก็เบิกบานมีอานิสงส์กับความสุขเกิดขึ้นมา ในสุดก็เห็นว่าเราจะต้องภาวนาเป็นสิ่งที่สำคัญ จะยังใจของเราให้เบิกบาน มีความสงบ พอถึงจะ ให้ทานรักษาศีลแต่ใจยังวุ่นวายอยู่ ก็เลยมาฝึกจิตให้สงบ จะมานั่งกรรมฐาน กรรมฐานเป็นที่ตั้ง ของการงานที่ต้องฝึก บุญเกิดจากการให้ทานรักษาศีลยังทำให้ใจสงบไม่ได้แต่ว่าส่งเสริม ส่งเสริมไม่วุ่นวายเพราะมีศีลแล้ว ถ้าเรามานั่งสมาธิใจยังไม่มีศีลนั้นยังไม่ได้ โอกาสจะสงบได้ยาก การที่เรามีศีลจึงเป็นพื้นฐานที่ดี มีทานสนับสนุน เกิดขึ้นมาแล้วก็พร้อมด้วยปัจจัยสี่ถ้าเรายังทุกข์ยังยากลำบาก จะมาฝึกนั่งกรรมฐานก็ทำได้ยากนะ เพราะไม่มีโอกาสไม่มีเวลา เราหาเลี้ยงชีวิตเราก็หมดเวลาแล้ว นี่เราก็มาฝึกกรรมฐาน แม้การทำทานนี้จึงว่า เป็นไปเพื่อละกิเลส อันนี้จะตรงสู่มรรคผลนิพพานนะ เป็นทานเป็นทานที่จะทำลายสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส แต่ถึงเราไม่รู้จักอะไรมากก็ตามละตัวตนอย่างเดียวนี่แหละ ถ้าเราละตัวละตนได้มันก็ละ วิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสได้นั่นแหละ ก็รักษาศีลเข้าวัดปฏิบัติเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพาน ไม่ได้โอ้อวด ไม่ต้องการให้ใครสรรเสริญ เอา นั่นก็เชื่อมั่นในแนวทางศีลสมาธิปัญญาเนี่ย เพราะอะไรเพราะเห็นกับตัวเอง แจ้งชัด แม้ตาเราเห็นอะไรขึ้นมาก็เป็นสมมุติทั้งนั้นเลย เห็นเป็นสีเป็นขนาดเป็นวัตถุเป็นมีชื่อมี ต่างๆเป็นสมมุติหมดอะ ถ้าเราพิจารณา ถึงวัตถุภายนอก มันก็มาจากธาตุธรรมชาตินั่น แต่ใจเราไม่รู้ก็หลงไปยึดติด พระพุทธเจ้าจึงสอนให้ พยายามละความยึดถือได้น้อยลงก็คือให้ทานไป ใจเราเบิกบาน ทำบุญไม่ได้เสียเปล่าละ มันจะกลับมาเป็นความรู้สึกอยู่ในใจ นี่ผู้ที่มีปัญญาแล้วถึงจะทำได้เหมือนกันนะ อย่างน้อยมีความเชื่อใช่ไหม มีความเลื่อมใส ในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลย พระเจ้าทรงทำมาก่อนแล้ว ทำทานถึงขั้นปรมัตถ์ ยอมเสียสละทุกอย่าง มาหลายภพหลายชาติมากเลยถึงจะบารมีเต็มที่จะบรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ชาติสุดท้ายพระองค์ถึงจะเสียสละราชบัลลังก์เสียสละ ความสุขในวังได้เสียสละ ภริยาพระมเหสีบุตรออกมาได้นี่ไม่ง่ายเลย นะเมื่อพวกเรา พระสรรพสัตว์ทั้งหลายจะได้ เข้าใจในธรรมะ ตั้งแต่เรารู้ธรรมะเห็นธรรมะนี่ก็เพราะ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น เป็นเจ้าของพระศาสนา เมื่อพวกเรามีศรัทธาเช่นนี้ไม่ใช่ง่ายเราก็ได้สร้างกันมามากพอสมควรทีเดียว จะถวายภัตตาหารถวาย ปัจจัยสี่ จีวรอมิตบาเสนาสนะกิลานเภสัช ถวายข้าวถวายน้ำ ถวายแสงสว่าง ทุกวันนี้ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นในเรื่องของพลังงาน เป็นโซลาร์เซลล์ก็ได้ มีไฟแล้วก็ใช้ในการทำ กิจวัตรของพระสวดมนต์ทำวัดนั่งสมาธิภาวนา เดินจงกรม สมัยก่อนก็จะเป็นเทียนนะ ตอนนี้ก็พัฒนามาเป็นไฟก็ได้ จะได้ไม่ไปเหยียบสัตว์เล็กสัตว์น้อยหรือว่าสัตว์ที่เกิดอันตราย ตลอดการดำรงชีวิตการทำภัตตาหารทั้งหลายทั้งหลายก็ใส่พลังงาน การเก็บการถนอมอาหารอย่างนี้เป็นต้น นั่นถวาย พลังงานแห่งไฟ โซลาร์เซลล์ก็มีอานิสงส์มาก ดังอธิบายมาแล้ว นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการทำบุญทำทาน สิ่งที่เราได้ก็คือความสุขใจ ทานศีลอานิสงส์คือความสุข เกิดขึ้นมา พระพุทธเจ้าก็เทศสอนท่านพระเจ้าสาต่อไปในเรื่อง ให้เห็นว่า เรามีความสุขแล้ว แต่ว่า พอถึงขั้นสูงขึ้นไป ความสุขนี้ให้เราเกิดเป็นเทวดา ได้โดยไม่ยาก บุญเล็กน้อยก็เกิดเป็นเทวดาได้ ยิ่งบุญใหญ่แล้วอิ่มใจสุขใจยิ่งเป็นเทวดาชั้นสูงขึ้นไป แต่หมดบุญแล้วเราก็ต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก มันยังมีความสุขความทุกข์ ยินดียินร้ายความดีใจเสียใจอีก แล้วเราก็มายึดถือ ร่างกายเราร่างกายคนอื่นทรัพย์สินสิ่งของเป็นของเราอีก แต่แล้วก็ต้องทิ้งไป ตายไปร่างกายก็ไม่เคยเอานะแต่มันจะเชื้อโรคก็ต้องไปเอาไปเผาทิ้งอีก ยังไม่คงทนเหมือนกันนะ แต่ถ้าอยากจะได้ความคงทนถาวรมีความสุขตลอดไปนั้นน่ะ ต้องพยายามให้เห็นธรรมะ เราก็ต้องมาปฏิบัติฝึก อย่างวันพระมาถือศีลแปด ถือเนกขัมมะ ภายนอก เนกขัมมะภายในคือใจ ที่ ไม่ดำริไปในทางความยินดี ไม่เพ่งโทษเบียดเบียนให้จิตสงบเข้ามาในบริกรรมภาวนาพุทโธเป็นต้น จนจิตนิ่งสงบกายเบาจิตเบา อ้าว อันนี้เกิดขึ้นมาแล้ว อิ่มอกอิ่มใจ ถ้าเราเกิดขึ้นอย่างนี้เราจะมีศรัทธานะ ในการปฏิบัติ ภาวนา ค้นคว้าหาความจริงในที่สุดมันก็จะเห็นได้ จะเห็นธรรมได้เข้าใจธรรมะได้ ละความยึดถือได้ละตัวละตนได้ ละความเห็นผิดก่อนอันดับแรก ไม่มีชาติที่แปดอันนี้ทำได้นะญาติโยมก็ทำได้ไม่ยากหรอก ถ้าพยายามฝึกพยายามฝืนใจของเรา มีทานไว้จนว่าทำเป็นประจำสบายใจเบิกบานใจอิ่มใจ เนี่ย ทานให้ผลในปัจจุบันแล้วนะ ไม่ต้องทำมาก แต่ก็อิ่มใจสุขใจได้ นี่ขอให้เราพยายามค้นคว้าบางคนก็ทำด้วยปัญญาก็ได้ให้ความรู้ ให้ทำเป็นทานชนะกันให้ทั้งปวง วิทยาทานก็ได้ ใครทำบุญทำทานแล้วอนุโมทนาก็ได้บุญอีก มาจำนวนมากๆเอาช่วยกัน เราจะทำคนเดียวก็ได้แต่เอา มีคนอื่นมาร่วมด้วยจะได้บุญเยอะๆได้บริวารด้วย เพราะทำบุญแล้วทำคนเดียว ไม่บอกใครเลยก็ได้เหมือนกัน แต่ไม่ได้บริวาร แต่บอกไปทั่วๆไปอีกก็มีบริวาร ให้เรา พยายามทำแต่ฝึก เมื่อเราฝึกจิตของเราอย่างนี้มีธรรมะก็จะเห็นว่าจิตที่เป็นบุญเป็นยังไง เป็นบาปเป็นยังไงเป็นบาปพยายามละบุญพยายามรักษาไว้ ถ้าเราเข้าใจถึงสมมติวิมุตติละไม่ยากนะ พยายามให้จิตไปอยู่ตรงนั้นให้เห็นตรงนั้น แล้วปัญญาเกิด จะได้เห็นธรรมนะให้ตั้งใจกัน